พระเราบางทีออกหน้าก็ ลืมคิดบางครั้ง อะไรคิดว่ามันจะ อร่อยมันจะดีจะงามเราก็เอาไปเอาไป แต่โยมมาทีหลัง แม่ขาวแม่ชีเนี่ยบางทีตามมาทีหลังไม่เหลืออะไรเลย ข้าวเปล่าๆทน ไม่คิด ไม่น้อยใจ คิดอยู่อย่างเดียวว่าเราเป็นผู้หญิง ไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นผู้ชายไม่มีโอกาสได้บวช ได้เดินตามหลังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว ความอ่อนน้อมอ่อนโยนตรงนั้นน่ะ ยิ่งอ่อนเท่าไหร่ ยอมเท่าไหร่ ทำตัวต่ำต้อยเท่าไหร่จิตยิ่งสะอาดเร็วเท่านั้น จริงไม่จริงอย่าเชื่อเด้